อ่ามืดแล้วนะครับวันนี้ วันพฤหัส เดี๋ยวเรามาดูปลากันนะครับ มาดูปลากัดเก่งน้องพลอยบางปะอิน นี่ครับ สายบ่อดิน นี่ เป็นไงครับมืดแล้วไม่หลับไม่นอนนี่เลยพองกาเลย นี่ เป็นปลาที่ทางผู้ใหญ่นะครับ ทางบางอ่าทางแปดริ้วนะครับส่งมาให้นะครับ เป็นเบอร์ดี นะครับ คัดมาให้ แบ่งมาให้น้องพลอยสามสิบตัว นอน คอกนี้จะเป็นเทานะครับเทาแดงๆ เป็นเบอร์ร้อยเจ็ด นอน นอน ไอตัวนี้นอนยัง อ่า ตัวนี้ยังไม่นอนนะ ดูเนื้อตัวครับร้อยหนึ่งสองนะครับ ไม่เกินหนึ่งสาม ท่านใดสนใจนะฮะเป็นลูกพ่อนอกแม่นอกนะครับ อ่า เป็นลูกพ่อนอกแม่นอกนะครับสายมาเล รับประกัน ดุแน่ อืม เราถ่ายตอนกลางคืนนะครับ นี่ไหมครับตัวนี้คอกนี้จะเป็นเทานะครับฟ้าเทาฟ้า เหมือนปีก่อนนู้นนะครับเบอร์ร้อยเจ็ดที่ทำผลงานนะฮะ นี่ครับเป็นลูกพ่อนอกแม่นอก นะ ปลาได้อายุนะครับ ร้อยไม่เกินหนึ่งสามนะครับ กำลังเฟี้ยวเลย ท่านใดสนใจก็ติดต่อน้องพลอยเข้ามานะครับ จะเลี้ยงไว้ดูเล่นทำสายหรือจะเลี้ยงลงสนามก็แล้วแต่ท่านนะครับ สนใจแวะมาดูที่บ้านก็ได้นะครับมาคัดได้เห็นไหมครับทรงสวยเป็นปลาเครื่องสวยทรงสวยนะครับ เอาเรื่องแน่ครับ ตามสไตล์บ่อดิน มีกันไม่เยอะนะครับ อันนี้มันมืดแล้ว ไม่เห็นมีแฟลชเลยพลอย เปิดตรงไหนวะ แล้วพลอย พลอย ไปไหนอีกแล้ว เรียกพลอยสองพลอยแฟลชมันอยู่ตรงไหนอะ ไม่เห็นไม่มีแฟลชเฟิดเลยเลย โอ้ยยุงเยอะเว้ยเออ หาแล้วก็ไม่เปิดให้พ่อ โอ้ยยุงแม่เจ้าอยุธยา นี่ดูนะครับอันนี้เบอร์ยี่สิบแปด ปลานอนกันแล้ว ปลาเพิ่งขึ้นมาสองวันนะครับ อ๋อฮะอ๋อสีน้ำเงิน หัวดำปึ๊ดเลยเห็นไหมครับเขม่าจับหัวดำเลย เงินแดงๆ อืมเป็นไงครับ เนื้อเตือสวย รอบจัดนะครับ ไฟเตอร์เลยครับ ดุดัน นะครับสนใจติดต่อทักเข้ามานะครับ อ่าอันนี้เบอร์ตะกี้เบอร์ยี่สิบแปดอ่ามาดูเบอร์ข้างล่าง นี่นะครับมีกันไม่เยอะนะครับปลาที่นี่เป็นปลาคัดนะครับ แบ่งๆกันมาครับผู้ใหญ่ ใจดีในวงการปลากัด อ่าอันนี้เบอร์ยี่สิบห้า ตัวนี้จะออกดำๆลายๆนะครับ คอกนี้จะออกดำลายๆ เทาดำๆดุดุ ดูแลขลัง ดูเนื้อตัว นี่ครับถ่ายกันแบบบ้านๆเลยนะครับ ไม่มีเอฟเฟกต์ อ๋อเห็นปะเนี่ย ไม่เห็นก็ต้องเห็นนั่นนะ มาดูธรรมชาติดีอย่างเงี้ยของแท้ไม่ต้องปรุงแต่ง ขึ้นชื่อว่าบ่อดินนะไม่ต้องกลัวครับ แจ๋ว มีสามสิบตัวนะครับ ปลากำลังหมักไว้นะครับ ได้สองวันครับวันสองวัน ท่านใดสนใจนะฮะกำลังมองหาปลากัดนะครับอันนี้คัดแล้วนะครับบ่อดินนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับน้องพลอยนะครับปลากัดเก่งบางปะอินครับ อยู่หลังโรงเรียนวัดกำแพงนะครับ หลังพระราชวังบางปะอินนะครับ มีปลาสวยๆให้เล่นนะครับ อ่า ฝากไปด้วยนะครับปลากัดเก่งบางปะอินโอ้โหยุงเยอะนะครับ เยอะมากๆอยุธยาเมืองยุง เป็นไงครับ อันนี้โดยภาพรวม นะครับสามสิบตัวเนื้อตัวสวยๆรอยหนึ่งสองนะครับหนึ่งสองหนึ่งสามนะครับ ท่านใดมองหาปลารอยเล็กนะครับหนึ่งสองหนึ่งสามนะครับ ฝากด้วยนะครับปลาเก่งบางปะอินครับสวัสดีครับ